พ่อรอง เค้ามูลคดี นอนโรงพยาบาล ยุ้ย ปัทมวรรณโพสต์ ขอให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี ทำเอาแฟนๆ ต่างเฝ้ารอความคืบหน้าอาการของพ่อรอง เค้ามูลคดี นักแสดงรุ่นใหญ่ ศิลปินแห่งชาติวัย เจ็ดสิบหก ปี ที่ทางยุ้ย ปัทมวรรณลูกสาว ได้กำลังโพสต์ภาพของคุณพ่อที่กำลังนอนบนเตียงผู้ป่วยของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนอกจากนี้ ยุ้ย ปัทมวรรณ ลูกสาวของพ่อรอง ยังโพสต์ข้อความว่ามาให้กำลังใจคนเก่ง ขอให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี ขอให้ปลอดภัยทุกอย่างนะคะ ทั้งนี้ยังไม่แน่ชัดว่าพ่อรองป่วยเป็นอะไร ถึงต้องล้มหมอนนอนเสื่อ ถึงต้องล้มหมอนนอนโรงพยาบาลแบบนี้ แน่นอนว่าหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีแฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจ ขอให้พ่อรองหายป่วยไวๆอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นในวงการหรือนอกวงการบันเทิง พร้อมพากันกังวลและสอบถามกันมากมายว่าเกิดอะไรขึ้นกับพ่อรอง เค้ามูลคดีกันแน่สำหรับพ่อรอง เค้ามูลคดี ก่อนหน้านี้เคยต้องเข้าโรงพยาบาล เพื่อรักษาอาการที่เกิดจากโรคหัวใจ ความดัน และนิ่วในตับอ่อน แต่พ่อรองก็ยังมีวินัยรักษาสุขภาพได้แข็งแรง กระทั่งมีผลงานให้แฟนๆได้ชมกันอย่างต่อเนื่อง จนล่าสุดพ่อรองต้องเข้าโรงพยาบาลอีกครั้ง ซึ่งก็ต้องรอยุ้ย ปัทมวรรณอัปเดตอาการพ่อรองต่อไป